การซื้อสินค้าผ่านใบเสนอราคาหรือใบ PO นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่จัดการใบเสนอราคา PO เราสามารถสร้างใบเสนอราคาง่ายๆได้เลยนะครับ โดยการกดที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านบน เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถเขียนบันทึก รายละเอียดไว้ได้นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมจะบันทึกไว้ว่าอลูมิเนียม กระป๋อง 12 ตัน หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกลูกค้าครับ ผมจะเลือกลูกค้าเป็น Scrapee นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกรถขนส่งได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมจะกำหนดวันสิ้นสุดนะครับ ผมจะกำหนดให้ว่า ให้นำสินค้ามาส่งนะครับ ก่อนวันที่ 6 เดือน 7 และเราก็ยังสามารถบันทึกหมายเหตุได้ด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการ แล้วหมายเหตุนี้ก็จะไปพิมพ์อยู่ในใบเสนอราคา หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือกสินค้าที่จะทำการล็อกราคาในใบ PO ได้เลยนะครับ โดยการที่คลิกเข้าไปที่เพิ่มสินค้า เดี๋ยวผมจะล็อกราคาอลูมิเนียมกระป๋องนะครับ แล้วผมจะ ล็อกน้ำหนักนะครับ ไว้ที่ 12 ตัน ก็คือ 12,000 กิโล หลังจากนั้น ผมก็ทำการล็อกราคารับซื้อนะครับ สมมุติว่าล็อกไว้ที่ 56 บาท หลังจากนั้นก็กดบันทึก เราก็สามารถปริ้นใบ PO ออกมาได้ด้วยนะครับ เมื่อเราสร้างใบเสนอราคาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการรับซื้อสินค้าผ่านใบ PO ดูนะครับ โดยการเข้าไปที่การรับซื้อนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกที่ชื่อลูกค้านะครับ แล้วก็ทำการชั่งสินค้าได้เลยครับ เมื่อกี้เราล็อกเป็นอลูมิเนียมกระป๋องนะครับ ก็คลิกที่อลูมิเนียมกระป๋อง สมมุติว่าลูกค้าเอามา 12 ตันพอดีเลยนะครับ ก็ทำการชั่งน้ำหนัก ถ้ากรณีที่ลูกค้าคนไหนนะครับ มีการทำใบราคา PO จะมีสัญลักษณ์อันนี้ครับโผล่ขึ้นมา ให้เราทำการกดได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปเลือกใบ PO ที่เราต้องการจะใช้นะครับ พอเลือกได้แล้วก็จะเห็นว่าราคาตอนนี้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตามที่เราตกลงกันไว้ในใบเสนอราคาเลย ก็คืออยู่ที่ 56 บาท น้ำหนักอยู่ที่ 12 ตัน และเราสามารถกดดูรายละเอียดที่ตรงนี้ได้ด้วยครับ ระบบก็จะทำการบอกว่าเราใช้ใบเสนอราคานะครับ number ที่ 42 น้ำหนักซื้อจริงมาทั้งหมดก็คือ 12 ตัน ราคาซื้อก็คืออยู่ที่ 56 บาท เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่ลูกค้าเอามาไม่ถึงนะครับ สมมุติว่าเราล็อกไว้ที่ 12 ตัน แล้วลูกค้านะครับ เอามาแค่ 11 ตัน ระบบก็จะทำการบอกรายละเอียดนะครับว่า PO หมายเลข 42 น้ำหนักซื้อจริงคือ 11 ตัน ที่ราคา 56 บาท แล้วปุ่มข้างล่างนะครับก็จะแสดงรายละเอียดการซื้อสินค้าผ่านใบเสนอราคา พอคลิกเข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการบอกรายละเอียดเลยครับว่าใบ PO หมายเลข 42 นะครับ สินค้าที่ล็อกไว้คืออลูมิเนียมกระป๋อง น้ำหนักที่ซื้อมาจริงๆนะครับคือ 11 ตัน เราจะบอกด้วยว่าเราล็อกไว้นะครับทั้งหมดคือ 12 ตัน แต่ว่าซื้อมาจริงๆแค่ 11 ตัน เพราะฉะนั้นจะมีน้ำหนักขาดนะครับอยู่ที่ 1,000 กิโล อีกกรณีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าลูกค้าเอามาเกินกว่าที่ล็อก PO ไว้นะครับ สมมุติว่าลูกค้าเอามา 12,500 กิโล ระบบจะทำการเตือนทันทีเลยนะครับว่ามีสินค้าเกินมา 500 กิโล เราก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราจะสามารถเลือกว่าเราจะจัดการยังไงกับน้ำหนักที่เกินมานะครับ พอเราคลิกที่ราคา เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เป็นราคาหน้าร้านนะครับ เป็นราคาขั้นบันไดที่เราตั้งเอาไว้ เป็นราคากลุ่มของลูกค้า หรือว่าจะใช้เป็นราคาของ PO ก็ได้ครับ อย่างกรณีนี้ผมจะตัดให้เป็นราคาหน้าร้านนะครับ เพราะว่าเอามาเกินกว่าที่เราตกลงเอาไว้ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ระบบอัปเดตราคาเป็น 51 บาทแล้วนะครับ แล้วเมื่อเราคลิกที่ข้างล่าง ระบบก็จะทำการแสดงรายละเอียดไว้ที่ตรงนี้ครับว่าใบ PO เบอร์ที่ 42 นะครับ มีการซื้อน้ำหนักเกินไปทั้งหมด 500 กิโล หลังจากนั้นก็ทำการจ่ายได้เลยครับ แค่นี้แหละครับสำหรับการซื้อสินค้าผ่านใบเสนอราคา